เนี่ยออกกล้อง เนื้อมันก็พัดมาทางนี้ก็ได้ เนื้อเนื้อมันอยู่นะเออ
นี่เนาะ
ไกลไปตรงนี้ก็ได้เพื่อนอืมเออไว้มุมนั้นแหละนะสวัสดี
สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ เพื่อน
เอาใหม่ตัวเองอะทีหลังให้เราแนะนำก่อน <laughs> สวัสดีจ้า เรามีแขกรับเชิญสาวสวยของเราไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะจำกันได้ไหมเนาะเพราะว่า
ๆค่ะ เนาะ
สวัสดีค่ะ
เออแป๊ว
เพื่อนแป๊วจ้ะ
จะมาจาก ขับรถมาสามชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงเผื่อรถติดอะไรอย่างเงี้ยนะมาไกลมาก
มาไกล
ไกลมากไกลมาก
วันนี้ก็แวะมาเยี่ยมเยียนที่บ้านเราก็มีมีเมนู
อ่าฮะ
อาหารเพื่อสุขภาพเพราะพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่
ลดความ
ลดน้ำ
ลดความอ้วน
อ้วน
อ้วนน้ำหนักพวกเราจะสวยไปด้วยกันแล้วพวกเราก็จะผอมเซ็กซี่ไปด้วยกันเราก็ต้องมีเมนูเอาใจเพื่อนไปเอาใจแขกรับเชิญของเรา
ใช่
ได้แก่ปลานึ่งเพื่อสุขภาพ
ปลานึ่งเพื่อสุขภาพ
แต่ก็ขอขอโทษเพื่อนๆด้วยนะ มันมีอะไรรบกวนเยอะมากเลยมากมายเลยนั่งกินอยู่ในสวนนะธนาธนาก็
เพื่อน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 มาเยี่ยม
แขกไม่ได้รับเชิญ
แขก
<laughs> หมายถึงเพื่อนนี้นะ
เราก็ไม่ได้เชิญมาคนเดียวแต่ว่าอันที่มันมาไม่รับเชิญอ่ะ
ของแถมของแถม
มาเป็นฝูงเลยเอาแบบไปตาม
ตามมา
เออ
มาเรามีเมี่ยงปลานึ่งแล้วก็
อืมโอ้ยผัก
ผัก
หลากหลายมาก
หลากหลายมากมาย
น่ากิน
เนาะ
อือหือเรามาเปิดกันเลยดีไหมเพื่อน
โอ้ย เนาะเอาเลยเพื่อน
นะแป๊ว
เนาะ
นี่ไงให้เลย
วันนี้แพทก็แต่งตัวเอาใจเพื่อนสาวนะจ๊ะเพื่อนสาว
อืมอืม
สวยสวย
สไตล์โบฮีเมียนค่ะอืม
แบบสไตล์แบบนี้เพื่อนชอบเราก็แต่งตัวปกติก็จะเป็นตามเรื่องตามราวไม่ได้สาระไม่ได้อะไรเอาเอา
อืม
เอาที่สบาย
อ่ะเพื่อน
โอเค
เชิญ
เอามา
นี่ห่อผักเนาะ
เลยจ้า
ใช่แล้ว
เอาได้ตามสบาย
อันนี้อ่ะ
มือล้างแล้วนะคะเพื่อนๆล้างสะอาดเรียบร้อยผักเผือกล้างสะอาดเรียบร้อย
ล้างกันหมดแล้วนะคะ
เสียอย่างเดียวเนี่ยแหละเอามันแรงเยอะ
อืม
นั่งกลางสวนวันนี้อากาศดีมาก
ดีมาก
ทิชชู่ตก
เป็นไงขับรถมารถติดไหม
นี่ค่ะ
ไม่ติดไม่ติดเลยวันนี้แปลกมากแต่ว่ามาติดตรงเนี้ยตรงก่อนเข้าบ้านแพทตรงก่อน
อืม
อืม
มอร์แกนฮิลอ่ะ
อืม
ปกติเขาทำถนนเนาะตรงนี้เนาะวันนี้ไม่ได้ทำเนาะ
ทำจะเสร็จแล้ว
อ๋อจะเสร็จแล้ว
อือหือ ทำจะเสร็จแล้วนี่ผักชีมาจากตลาด นัดสดๆเลยเมื่อเช้านี้
สดมาก สดมาก
อือหือ
ใครเป็นคนทำปลา
แพททำเองแหละ
ๆแพทแพทหนึ่ง
แพทนึ่งใส่เกลือชมพูเห็นธนากินเกลือชมพูกินตามเขา
ปลา เออสุขภาพมากดีมาก
เออแล้วก็ใส่เกลือชมพูแล้วมันนัวกว่าเกลือเกลือไอ้ขาวธรรมดาเราก็แปลกใจว่าทำไมมันนัวกว่า
อืม เออเนาะ
เกลือชมพูมันจะมันจะมัน
อร่อยเนาะ
ไม่เค็ม
จะไม่เค็มโดด
ไม่เค็มแหลมใช่ไหม
เออไม่เค็มแหลมแล้วน้ำจิ้มอร่อยมากธนา
เหรออุ้ยขอบคุณมากเพื่อน
เผ็ดแซ่บสะใจมาก
เผ็ดยังเผ็ดอยู่เนาะอืม
เผ็ดอยู่ กูกลัวไม่เผ็ดเอาไอ้นี่มาใส่อีก
ช้อนช้อนตัวนี้
คั่วคือ
ช้อนเดี๋ยวนะ
ช้อนน้ำจิ้ม
ช้อนอันนี้ก็ได้มั้งเพื่อน
อืม
เออนี่เอาใส่น้ำจิ้ม
เพราะคนละคัน
นี่น้ำน้ำจิ้มฝีมือธนาใช่ไหมเดี๋ยวคี
อืม
ใช่
โต
คีโตจ้า
ปลานึ่งฝีมือ
แล้วก็มีถั่วด้วยนะเพื่อนถ้าอยาก
แพท
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
ได้
น้ำจิ้ม
เดี๋ยวลอง
อืม
สูตรเด็ดฝีมือธนา มาจากหลายครัวมาก
มาหลายตัว
อืม
ดูสิปลาชิ้นใหญ่
ชอบกินผัก
อืม
ๆอืม ลองดูสิ
แซ่บ
อือหือ เป็นไงบ้างงานการช่วงนี้
เราเหรอ
อืม
busy
busy มาก
มีคนลาออกเยอะ
อ๋อ แล้วทำงานอะไรอ่ะอืม
เราเป็นพยาบาลทำงานอยู่ ไอ ซี ยู เด็ก
อือฮึ
ไอ ซี ยู newborn
อืม อือฮึ
นิกนิกิว
อือฮึ อือฮึ
ตัวเองทำมานานแล้วเหรอ
เราเป็นพยาบาลตั้งแต่ปีหนึ่งสี่แต่ว่า ไอ ซี ยู นี่เราเพิ่งมาทำได้สักถ้าประสบการณ์ก็ประมาณสองปี
อืม
อืม
หมายถึงว่าไปเรียนเพิ่มหรือว่า
เก่ง
มากมาก
ได้เลยทำได้เลย
ทำได้เลย
อุ้ย
เก่งมาก
มีประสบการณ์เยอะอะ
เออเพื่อนๆก็อยากจะไปเรียนพยาบาลกันเยอะสายวิชาชีพ
สุดยอด อืม เนาะ
เรียนยากไหม
อืมไม่ยากนะแต่ว่ามันใช้เวลาเท่านั้นเอง
เหรอ
อ๋อ
เขาเก่งอยู่แล้วไง
อืม
ภาษาอังกฤษทั้งนั้นแล้วก็ศัพท์ทางอะไรนะเทคนิควิทยาศาสตร์
ใช่เพราะว่าศัพท์ทางโรงพยาบาลทางอะไร
อืม
เราว่าศัพท์ทางโรงพยาบาลทางอะไรพวกศัพท์พยาบาลหมอยาพวกนี้มันจะยากเนาะ
อืม โอ้ยยากยากยาก
มันจะเข้าใจยาก
แต่ถ้าเรียนก็
อ่าฮะ
อืม
ก็เข้าใจถ้าเรียน
อืม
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 ถ้าเริ่มเรียนแต่แรกก็เข้าใจ
อืม
แล้วอันนี้นะกับเนื้อปลานะ
แพทย์น่ะไม่ไหวแล้วไปไม่ไหว
เหมือนกัน
สมอง ตั้งแต่เด็กๆแล้วว่าเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือถ้าคนที่ชอบอ่านหนังสือเขาจะฉลาดนะเราเธอว่าไหม
<chuckles> อืมใช่
อืม ชอบอ่านหนังสือแล้วฉลาดแล้วเรียนพยาบาลก็ต้องอ่านหนังสือเยอะๆเนาะ
อืม ใช่ใช่
ว่าไหม
ใช่ต้องอ่านหนังสือเยอะใช่
จะอ่านหนังสือเยอะไหม
เรียนสายวิทย์มาสิใช่ไหมล่ะ
เห็นไหม
ไม่เราเรียนวิทย์ตอนมัธยมแต่ว่าตอน
เหรอ
ตอนอยู่เมืองไทยอ่ะไม่ได้เรียนวิทย์ไปเรียนสายศิลป์
อืม อืม
อ๋อสายศิลป์ภาษา
ไปเรียนสื่อสารมวลชนใช่ไป
อืม
อืม
สอบสายศิลป์แทน
อ่าฮะ
อืม
แล้วก็ไม่ชอบพยาบาลมาก
อืม
อืม
แต่ว่าไม่รู้ทำไงจับพลัดจับผลูพอมาอเมริกา ไปเป็นไงไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็เนี่ยแหละ
อาจจะชอบก็ได้เนอะอืม
แต่นางหุ่นหน้าทางนางให้สวยเหมาะเป็น
อืม
อื
พยาบาลหวานจะ
เนาะ
ม
พูดจาเพราะแป๊วเป็นคนพูดจาหวานมากเพราะมาก
อืม
ใจใจดีด้วย
no
เดี๋ยวผมว่ามาคบ
อืม
หวานสู้ธนาไม่ได้
เฮ้ย <chuckles> ไม่ไม่
เพื่อนมาคบแพทได้ยังไงว่าเออหวานสองคนสองคนก็หวานแต่อันหวานอันหวานหยดย้อยมากแป๊วเขาจะหวานหยดย้อย
<chuckles> อืม เนาะ
เชื่องเป็นแบบคุย
<chuckles>
คุยแพทแพทก็จะกระโชกกระหากเนาะแล้วว่าว่าจะเป็นคนกระโชกแต่แพทไม่มีอะไรนะเขาจริงใจ
<chuckles>
แพทใจด
อืมใช่ใช่ใช่
ี
แต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นคนปากร้ายอย่างนั้นแหละเขาเป็นคนใจดี
จริง เธอก็ใจดีมากแพท
ใช่ ใช่
อืม
ตัวจริงน่ารักมาก
อืม
<laughs> มามา
อือฮึ confirm
เนาะ ตัวเองมาอเมริกาเมื่อไหร่เนาะ
จิ้ม
เรามาปีศูนย์สี่
ศูนย์สี่เลยอุ้ย
ศูนย์สี่อุ้ยมาก่อน
กี่ปีแล้วอะมาก่อนพวกเรา
หลายปีเนาะ
มากนานมากเลย
ธนามาปีไหน
ปีอ่า ศูนย์เก้า
อ๋อ
อืมเราเป็นน้องสุด
ใช่ไหม
แพทมาปีไหน
ปีหนึ่งสอง
อ๋อ
อืมอืมอืม
อืม
อืมอืม
ปีหนึ่งสองปีนี้ปีเท่าไหร่
ว้าว
สองสอง
สองสองสิบปีเหรอ
สองสองใช่ใช่
สิบปีแล้ว
เออเออ
อืมผักอร่อย เราก็กินผักเรากินปลาหน่อย
อืม เขาเอาถั่วมั่ง
ไม่เอาอะ
ถั่วโรยได้เลยนะอืม
อร่อยเนาะ น้ำจิ้มอร่อย
อร่อยไหม
เฮ้ย
อร่อยจริงๆจริงๆ
ปลื้มเลยนะเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้กินอีก
กินผักเยอะ
เอาเอาเอาสูตรเอาสูตร
<laughs> ขอบอกว่า ไม่มีสูตรหรอกมันเหมือนกับว่าผสมไปแล้วเราชิมในรสที่เราชอบอ่ะ
เออแต่ว่า
อืมตามใจ
อืม
รสชาติรสชาติคือเหมือนแบบปกติอะ
ปาก
อืมค่ะ
ตามใจปากอันนี้
ขอบคุณมาก
จิ้มแก้วใครแก้วมันเลยแซ่บ
อืมเยี่ยมเลย
อืม
ผักผักสดได้ใจมากทุกอย่างเลยดูเนี่ย
แพทจัดให้
มีผักต้มด้วยนะเนี่ย
อืมผักนึ่งมือ
ผักผักลวกเออ
ขาด
นึ่งไปแล้ว
เออนึ่ง
ส้มตำ
อืม
ส้มตำของโปรด
สุดยอด
ต้องตำไว้หลังกล้องเดี๋ยวไปตำ
อืม
ตอนนี้ก็ กินผัก ผักนี่กินนั่งกินได้ทั้งวันนะ
เนาะ อืม
อืม
ทั้งวันแล้วแพทเขาชอบผัก
เราก็ชอบ
ชอบ
แพทไปชอบไป farmer market ประจำไปทุกอาทิตย์เลยป่ะเพื่อน
เสาร์ทุก
Thank you
ทุกวันเสาร์นะเออ
วันเสาร์ อืม
ที่ซานโฮเซ่เหรอ
เนี่ย ลงเขาไปเนี่ยก็ถึงแล้ว
อืม
ห้าที
อืม
มาจากฟาร์มไม่แท้เลย มาจากเขาปลูกแล้วก็มาขายเองโดยตรงเจ้าของฟาร์มมาขายเองโดยตรง
เออเออ อ่ะฮะ
เราชอบ กินน้ำผักจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเปล่า
อืมเท่านั้นเอง
ๆอืม
<laughs> เราตามด้วยปลาหรือไง
อืมนิดหน่อย มันกินแล้วมันจะเหมือนสลัด
เออเหมือน
มันเป็น
อืม
สลัด
สลัดไทยฝรั่งเขาก็จะมีแบบ
อืม เนาะ
น้ำมันมะกอกน้ำส้มอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เออเออเออใช่ใช่ใช่
ครีมเคลิมพวกเนี้ย
อืมอืม
เราจะกิน ของธนาเรากินแบบนี้อ่ะ
อืมอืม
มีของมีมีน้ำจิ้มธนามาแล้วเนี่ย กินผักกับน้ำจิ้ม มันก็ได้รสชาติไปไงมันก็เป็นสลัดนะมันก็ได้รสชาติอีกแบบนึง
อร่อยมาก
เดี๋ยวต้องขอสูตร
อืมเพื่อนแพทเตรียมไอ้นี่ไว้ด้วยนะ
เออ
เขาเรียกว่าเส้นเส้นแก้ว สำหรับห่อลองไหม
เส้นบุกบุกเหรอ
เส้น
อืม
ลองลองเดี๋ยวลองลองดู
แก้ว ลองอืม
แป๊ววิ่งหนึ่งทำงานกี่วันเนี่ย
สาม
สามวันหยุดสี่วัน
หยุดสี่
วันหนึ่งทำกี่ชั่วโมงเป็นเป็นอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เนี่ยเราทำกี่ชั่วโมง
สิบสองชั่วโมง
โอ้สิบสองชั่วโมง
แต่ว่าถ้ารวมแล้วก็คือออกจากบ้านอีกกลับบ้านอีกใช่ไหมก็สิบสองสิบสี่ชั่วโมง
อืม อืม
เพราะ
อืมขับรถ
แต่อาทิตย์หนึ่งทำกี่วัน
ขับรถ สามวัน
แค่สามวันเอง
สามวัน ต่ออาทิตย์ใช่ป่ะ แล้วก็หยุดสี่แต่วันว่าวันที่สี่หลังจากนั้นอะก็จะนอนทั้งวันเพราะเราทำกะกลางคืน
เออ
อ๋อพักผ่อนเนาะ
ใช่มันก็ต้อง
ยาวนอนยาว
ใช่
อืม
ทำสิบสองชั่วโมง หกโมงถึงหกโมงเช้าหกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า
อืมค่ะ
ไหม
เจ็ดโมงมันเป็นเจ็ดถึงเจ็ดครึ่งเพราะว่า
เออ
อ๋อ
ลันช์สามสิบนาที
อ๋อ
อ๋อ เธอก็ไม่ได้เบรกเลยสิมีเบรกชั่วโมงนึงไหม
มีมี มีก็ก็ lunch สามสิบแล้วก็ได้สิบห้านาทีสามสามเบรก
อืม อื
สิบห้าทีสามเบรก
ม
แล้วก็ สามสิบนาทีหนึ่งเบรก
อื
อ๋อแค่นั้น
ม
แค่นั้น
นึกว่าได้เบรกสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงไปนอนอะไรเงี้ยไม่มี
no <laughs>
อ่าอืม
ส่วนใหญ่เราจะนอนตอนสามสิบอ่ะ
อ่าฮะ
อ๋อสามสิบนาทีโอ้สามสี่นาทีเข้าห้องน้ำก็หมดเวลาน่ะ
อือหือ
เออเนาะ
ไม่แต่ว่าทำกับของเด็ก ไอ ซี ยู เด็กนี่มันดีอย่าง เพราะว่า
อืม
มันอยู่ห้องเดียวใช่ป่ะเราอยู่กับเด็ก
อืม
แล้วเวลาเรานั่งลงป้อนเด็กมันก็เหมือนนั่งพักอะมันไม่ได้วิ่งวิ่ง
เออ อ
เออ
มันืแบบแผนกอื่นเนี่ย
ม จ้ะอืม
เราเลยชอบ
เออเขาให้อาหารฟรีไหมตัวเองหรือว่าต้องซื้อ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีฟรีนะ
ไม่มีต้องเอาไปเองแต่ส่วนใหญ่เราไม่กิน
อืม ไม่กินนะ
นอนนอน
นอนดีกว่าเนาะ
อืม
อือหือ อร่อยมาก
อือหือ
มันกว่า
อืม
พนากลัวไม่เผ็ดน้ำจิ้มโอ้
เผ็ดจะไม่เพิ่มอืม
แซ่บขนาด
อร่อยเผ็ด
เออ
นี่กลัวว่าไม่เผ็ดมีการแพ็คแพ็คเตรียมพริกให้เพิ่มให้แป๊ว
ชอบ
พริกขั่ว
พริกขั่ว
กลัวไม่เผ็ด
อืม
อืม มีผักอันนี้ด้วยนะคะเพื่อนๆผักเออ
แมงลักอืม
ใบใบนางรักเนาะ
อืม
หน้ามันแล้วนะมันมาพร้อมกันกับไอใบกะเพรา อืม
เออเรานึกว่าใบโหระพา
อืม น่ะ
เออ
ดูสิ
แมงลัก
ดูสิ
เห็น
อืม
เห็นก็ซื้อมา
สุดยอด
อืม ขอดื่มน้ำหน่อย
อืม
เดี๋ยวต้องลองเ
แซ่บมาก
วันนี้จะแปลกใจว่าแพททำไม
ผ็ดนะเห็นไหมมันไม่ใช่ไม่เผ็ดเผ็ด
เผ็ดเนาะเผ็ดเนาะ
ไม่มี
อร่อยเนาะ
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
ดีใจเพื่อนมาไง <laughs> กินอร่อย
Thank you นะ
ดื่มน้ำ
มีเพื่อน กิน
thank you thank you
เดี๋ยวเราก็จะมีแขกรับเชิญมาทุกเดือน สับเปลี่ยนกันไปเนาะ
อือหือ อือหือ
next ใคร next next
อืม
next
<laughs>
คุณนายแอดนะ
<laughs> เออ คุณนายแอดนะ
อือหือ
กับเบลล่า
สาวน้อย
อืม
เดี๋ยวลองแมงลัก
วันนี้จะแปลกใจว่าทำไมแพทไม่มีน้ำอะไรดื่มๆเป็นสีสี <laughs> เรากิน เผ็ดเราก็เลยอยากดื่มน้ำเปล่า
อืม
เผ็ดนะเนี่ย
อืม แซ่บนี้ถูกใจเผ็ดแต่อร่อย
อืม
เผ็ดแต่แซ่บถูกใจ
แซ่บมาก
ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่อร่อยนะน้ำจิ้มเนี่ย
ใช่
บ้านเราเนี่ยมันต้องเผ็ดเผ็ด
ตรงกวาง
เสียงมันมาแล้วเหรอ
มา
หมาน้อยนะ
เขาได้ยินเสียงพวกเราเนี่ย
เขาก็จะมาเป็นระยะระยะ จำต้องไม่ต้องแปลกใจว่านั่งอยู่ที่หลังบ้านแล้วจะไม่ได้ยินเสียงหมาเป็นเรื่องปกติ
อืม
นะจ๊ะ มันเป็นเสียงเอฟเฟกต์ เขาก็อยากมาร่วม อืม
ได้กลิ่นปลานะ
ได้ยินปาก
<laughs>
อือหือ
วิแตงกวากรอบอร่อยมาก
เนี่ยเราชอบแตงกวา Persian ใช่ไหม
เนาะ
Persian cucumber อร่อยเนาะ
อืม
อืมอร่อยแล้วยิ่งกินกับปลาน้ำจิ้มอืม
สดจิ้มกับน้ำจิ้มเนี่ยอร่อย
อืม อันนี้แก้วเราเลยใช่ไหม
อืม
ลองลองดิบเลยนะ
อืม
ค่ะ แพทเอาเส้นบอกนะเพื่อน <laughs> ฝั่งนี้
แก้วใครแก้วมัน
อืม
จมเลย
ตามสบายเลยทีเนี้ย แยกถั่วนะ ปกติอะน้ำจิ้มอันเนี้ยต้องใส่ถั่วปั่นเข้าไปเลย แต่แยกดีกว่าเนาะ
อืม อืม
โรยเอาข้างนอก
หอมด้วย
เขาเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเรียกว่าแปะซะใช่ไหมเพื่อน ใช่ไหมแปะซะเวลาห่อเขาเรียก เป็นแรปอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้นะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ขอวางตรงนี้ก่อน
นะเคยได้ยินน้องสอนพูดอยู่ ว่าแปะแปะซะอะไรเงี้ยทุกอย่าง อ๋อ
สบายดีไหมเล่าข้างบ้านก็ เพื่อนบ้านสบายดีไหม
ลูลูไปไหนละ
ฮะ
ลูลูไปไหนละ
อ้าวสาวน้อย
สาวสาวน้อยจะ
เมื่อกี้สาวน้อยอยู่ตรงนี้จ้ะ
สาวน้อยหายไปไหนแล้วไปหนีแล้วเพราะว่าเข้ามาไม่ได้ หาทางเข้าไม่ได้
เขาก็เลาะๆแถวเนี้ย
เมื่อกี้ลูลูมาดมแล้วดมถั่วกับพริก ไปดีกว่าว่ามีแต่ถั่วกับพริกเพราะว่า
มีแต่ฉุน
เขารู้เขาเขารู้ว่าเขาจ้ำลงขึ้นมาไม่ได้เมื่อกี้เขาจะจ้ำแล้ว
ๆเออ ไม่มีที่ให้
อืม
แต่แต่
อืม
ชอบกินหอมป่ะ
ใช่ชอบชอบชอบ
เนาะ มีเพียบเลยนี่
อืม
หอมต้นหอม
แพทขอบอกว่า สมบูรณ์มากนี่ Farmer Market ใช่ไหม
อืมใช่ มีรากมันด้วยเห็นไหมเนี่ย
สรุปแล้ว โอ้ยน่าน่าไปซื้อมากเลยเนาะทุกวันเสาร์ใช่ไหม
สด ทุกวันเสาร์เช้า
กี่โมง
เดี๋ยวต้องหาแล้ว
ถึง ไปเช้าถึงเที่ยงถึงบ่ายบ่ายบ่ายก็
โอ้
ไปเข้า
เก็บแล้วล่ะ
ยดี
หน้าไหมเรามาแต่เช้าเนาะ
เนาะ เนาะ
ไปไหมให้แพทพาไป
ไม่ใช่
เฮ้ยใช่ตรงไอ้ไอ้นี่ป่ะไอ้ตรงรถไฟป่ะ
ตรงเอเนี่ย เออ
โอ้
ตรงถั่วไอ้ตรงที่ท่ารถไฟอะ
อ๋อรถไฟ
อืม
โอเค อืม
อืม
ต้องไปให้ได้
สดของสดๆทั้งนั้น
อืม
แต่มีร้านเอเชียอยู่ร้านเดียว
อืม
ร้านจีน
อืมต้องกิน
อืมอืม
ที่ขายผัก
อืม
อืม
ผักกาดแก้ว ต้นหอม
ชอบกินแต่ว่า
อันเนี้ยอร่อยเราก็ชอบ
อืม
บรอกโคลีบรอกโคลีบรอกอะไรสักอย่าง
เออใช่
ขอบอกว่าอาหารวันนี้ถูกใจมาก
มาเพื่อนๆมาแซ่บๆด้วยกัน
เราซดน้ำจิ้มได้เลยอะ
เออใช่
มาแซ่บๆกับเรา
น้ำจิ้มอร่อยอะ
อุ้ย
ลงคลิปนะ
ได้เลยจ้าได้เลยจ้า
สูตรสูตรสูตร
มันมันมันสูตรตามใจฉันนะ <laughs> ได้เลยจ้าเดี๋ยวลง
ไม่เป็นไรอร่อย
มีมีสูตรเยอะ
ใส่ซอสซอสพริกป่ะ
ไม่มีเลยจ้ะ
แล้วมันแดงอะไรอ่ะ
พริกพริกเรามาปั่นไง
อ่า
พริกพริกพริกสดอะมาปั่นแต่เราซื้อพริกที่มันแช่แข็งมา มันแกะไว้ให้เรียบร้อยไงเรื่องเรื่องเราขี้เกียจแกะ
อ๋อ
<laughs> ปั่นเอาเลยแบบนั้น นี่มาแล้วเนี่ยพูดถึงเขาอะ
มาแล้ว
ลูลู มันเป็นยังไงเนาะลูลูเอ้ย เป็นไงลูก หืม หนูจะมาเซฮายเหรอ
<laughs>
เพื่อนๆเขาไม่ชอบมาเพื่อนๆ ยูทูบ เขาบอกขนหนูมันร่วงใส่อาหารแม่หนู แล้วแม่หนูก็ติดเชื้อมาว่ะ
อ๋อ
แม่ก็ติดอยู่เลย แล้วบ้าหน่อยตอนนี้
<laughs>
ไอ้ที่พูดนะ
อ๋อ
แม่ก็ติดเชื้ออยู่เรียกว่า มาจำมาดูลูกมาเขาเขาถ้าเขาจำได้ก็จะจำอยู่ไปนั่งข้างหลังฉันอะ
อืม
ไม่รู้นะโอ้โหนอนอยู่นอนอยู่ข้างป่าตรงนี้ธนาเออได้ยินเสียง
เรามองไม่เห็นอ๋อ แล้วเราพูดชื่อเขาเขาได้ยิน
ลูกมา
อ๋อ
ว่าลูลูหายไปไหน
น่ารักจัง
แล้วอีกตัวล่ะอีกตัวชื่ออะไร
ตัวนอนอยู่บนห้องนุ่นห้องนอนเรานุ่น
ไม่ออกมา
อืม
ไม่ออกเก๋แล้วตัวนั้นเก๋แล้วไม่ค่อยมายุ่งหรอก
เขาไม่ถูกกัน
อืม อืม
อยู่กันไม่ได้ถูกกันตีกันสองอยู่บ้านเดียวกันอยู่คนหนึ่งอยู่ในบ้านคนหนึ่งอยู่หลังบ้านลูลูนี่เลี้ยงในนอกบ้านนะไม่ได้เข้าไปในบ้าน
อืม อืม
ถ้าอยากเจอลูลูก็ต้องมาหลังบ้าน
อะไรลูก
ไม่งั้นเขาเขาไม่อยู่ในบ้านอยู่นู่นเห็นไหมล่ะ
อืม อืมอืมเขาจะมา
ไปหาเถอะนะ
น้ำจิ้มยิ่งกินยิ่งเผ็ด
เขามาหาธนาจ้า แล้วเขาก็ทำท่ามองด้วยนะ
ชอบพนามากเลยเหรอลูลู
ขอแอบไว้ตรงนี้ได้ไหมเพื่อน
เออได้เอาเนี่ย
อืม
เขาคิดว่าแต่
อืม
กินคำแรกไม่เผ็ดมาก
เผ็ดได้ไหมเพื่อน
แต่ตอนนี้ยิ่งกินยิ่งเผ็ด
ว้าย
แต่อร่อยนะอร่อยอร่อยเผ็ดแบบอร่อย
เหรอโอเคงั้นต้องกินผักเยอะๆนะอืม
อืม
แซ่บ มันต้องกินยิ่งกินยิ่งเผ็ด
อืม เดี๋ยวลูลูบอกว่า
ลูลู
อยากนั่งตักแล้ววันเนี้ย
ลูลูถ้าเธอจำขึ้นมาพาข้าวฉันก็ขจุยอยู่ข้างล่างฉันจะบอกเธอให้นะเธออย่าจำขึ้นมาในพาข้าวฉันเด้อ
นี่ไงกล้องฉันเห็นหัวลูลู
ชอบธนามาก
ว่าไงลูก
เนาะจะไป say hi ธนา say hi ในคาเมล่าหน่อยลูลู
นั่งเก๊กนะเนี่ย
โอ้ยมานั่งมากับแม่นี่มานั่งนี่มามาลูลูมานี่เฮีย
นั่งเก๊กลูลู
มันต้องเดินอ้อมนะอย่ามาทางลัด
ลูลูก็มองแล้วแล้วอย่าอย่ามาปัดนะลูก <laughs> อย่ามาตบนะ
ไม่ปาดไม่ปาดหรอกเขาก็มองนั่นแหละมามานี่ลูลูมานี่มา here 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 over here
ไปนู่นไปลูก
ลูลู over here ลูลู มานี่ over here นี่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  ไม่สนใจ
เขามองไอ้นี่ด้วยมองแมงวัน
ฮะ มองแมลงวัน
เดี๋ยวเดี๋ยวฝากฝาก
เฮ้ย ไอ้แป๊วลูลูจะตบแมลงวันให้
เก่งเนาะ ดูเขามองสิเก่งเนาะ
แต่นาเขาไม่โตเขาไม่นั่นหรอกเขาแค่อยากออกไปหน่อย
มาเดี๋ยวช่วยถือให้เพื่อน
หาที่วางอะไรเนี่ย
เออ
เขา
มันติด
หาที่วางตรงนั้นได้เลยนะ
แค่อยาก นี่นี่นี่ตรงนี้
อืม
มานี่เธอมามอง
ได้ได้
เผ็ดไม่ใช่เป็น
นี่แต่กับฉันนี่มา
เออตรงนี้ได้เพื่อนตรงนี้ได้เออได้
ได้ใช่ไหมเอาถั่วมันออกมา
ได้ถั่วก็วางได้ถั่วก็ได้ถั่วก็วางได้เอาไหมจะเอาโรยไหม
ไม่มีใครกินในถั่ว ไม่เอาอ่ะ
ลองแล้วใส่ถั่วก็อร่อยใส่ถั่วก็อร่อยอือหือ
บ้านธนาอยู่ไกลจากบ้านแพทไหม
ก็ก็ถ้าจากนี้นะประมาณสี่สิบห้านาที
โอ้ไกลเหมือนกันเนาะ
เนาะสี่สิบห้านาทีเออ
ซานโฮเซ่หรือว่า
กันโฮเซ่เลยจ้ะใช่
สี่สิบห้านาทีเราขับรถไปทำงานก็สี่สิบนาที
ว่าไงลูก อืม
แต่เดินทางมาก็ไม่ลำบากเนาะแป๊บเนาะ
ไม่ลำบากเนาะ
ไม่ตอนนี้ของเรามารอบครั้งที่สองเนี่ยมาง่ายละเหมือนกับครั้งแรกมาเหมือนกับว่า
อืม
อุ้ย
อุ้ย
อ้าวน้องแมวดูดู
โอ้ยรู้รู้
เขาเขาตกใจตัวเอง
จำเป็นดูแล้วปล่อยนั่นแหละไว้ละเดี๋ยวค่อยเก็บทีหลัง
ไม่เป็นไรน้องเออเขาตกใจ
อืม มาป่วนมาป่วน
เอาเลยนอนต่อ
แขกไม่ได้รับเชิญก็จะรับเชิญอยู่หรอก
เฮ้ยดูเขานอนแล้วเขาแกว่งแกว่งหางนี่เขาจะเอาอะไรวะไม่รู้นะ
มองหาไปเรื่อย
อืม
เพราะถ้าเขาอยู่แถวนี้มันได้อยู่ค่ะสัตว์กระรอกมันไม่มาแต่ข้างหลังอ่ะไอ้ต้นไม้ข้างหลังอ่ะ
เออ เออ
กระรอกมันเข้าได้ไงลูกมันไปไม่ถึง
เออ เออ
ไม่งั้นก็กระรอกมันกินหมด
ใช่ ปลาหันเพื่อนอืมปลาจ้า ชิ้นใหญ่มาก ถั่ว ไม่มีใครโรยถั่วเลยอะ
<laughs>
<laughs>
ก้างก้างกินต้องระวังก้างนะเปียเนอะ
อ่า
กินยากซะหน่อย
อืม
ตอนนี้ เรียกเพื่อนคนไทยเขาก็ สนใจนะอยากไปเรียนพยาบาลกันเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆเราคุยกันหลายคน โอ้ไปเรียนเป็นพยาบาลดีกว่าได้เงินดี
พี่แซนก็อยากเรียนหรอ
อืม
ได้เงินดีได้เงินเยอะ
อืม
แต่เหนื่อย
อืม
นอนไม่เป็นเวลาด้วยเนาะ
ใช่
อืม
อยู่เมืองไทยก็เงินดีนะพยาบาลว่าไหม
บอกเราเราไม่รู้เราอยู่เมืองไทยเรา
อยู่เมืองไทยเธอ
ไม่ไม่เคยชอบพยาบาลเลยตอน
อืม
อืม
อืม อืม
แต่ไม่รู้อย่างที่บอกไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่ามานี่แล้วจับพลัดจับผลูไปเรียนพยาบาล
อืม อืมอืมอืมชอบเลยใช่ไหมเพราะอืม
ชอบเออแต่ถูกใจแม่เพราะแม่อยากให้เรียนพยาบาลื
ดีมาก อ ม
เขาบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม โอ้ยน้องเริ่มมาแล้ว อืม
กินผักจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยเนาะ
เออ เผ็ดจริงๆเลยจ้ะ เผ็ด
เผ็ดแซ่บๆหลายๆอยากแทะก้างกินปลานี่ชอบกินไอ้ส่วนคีบๆส่วนก้างๆนี่ชอบชอบ
อ่าฮะ อืม ใช่ไหม
รู้เป็นอะไรอะ
แผ่นนึ่งปลาได้พอดีเลยเนาะฮะ
ใช่ไม่คาวด้วย
ได้พอดีเออได้พอดี
ล้างแป้ง
อืมเขามีเทคนิค
ล้างแป้งข้าวโพด
เขามีเทคนิค
เสร็จแล้วก็เคล้าเกลือทิ้งไว้คืนหนึ่งแล้วค่อย
อ่
อ๋ออ๋อเขา
มานึ่ง
าถึงว่า
มีเทคนิค
มันจะเค็มๆหน่อยหนึ่งใช่ไหม
เออจ้ะไง
มันจะเหมือนปลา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 เกลือ
อืม อืม
อ๋อ
นิดๆจะไม่ได้เค็มมากเราใส่เกลือเทียม
อร่อยอร่อย
อืม
พูแหละ
อืม
เดี๋ยวเราลองกินเส้นธนาบ้างดีกว่า
เส้นทนามจะ
เส้นของแพทเขา
เส้นแพท
แพทเขาเตรียมไว้
อืม
<laughs> สุดยอด
เส้นเส้นเส้นเขาเรียกอะไรนะเส้นเส้นแก้ว
เส้นแก้วเส้นแก้ว
อืมมันจะกรอบ
อืม
มันมาเป็นอย่างนี้เลยหรือว่ามันมาเป็นแห้งแบบวุ้นเส้นอะ
มาเป็นห่อ
เป็นห่อเลย
เป็นแห้ง
เออเป็นแห้งๆนี้แหละแล้วก็มาต้มให้มันฆ่าเชื้อหน่อยนะถ้าต้มไปมันก็เหมือนเดิมเลยเนาะมันก็กรอบๆเมื่อกี้ธนาเขาดูใน
อืม อืม อืมต้ม อืม
YouTube ว่าจะทำให้มันนิ่มเขาบอกอะไรใส่เกลือกับมะนาว
อืม ใส่ใส่เกลือมะนาว
แล้วมันจะนิ่มเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว
ใช่ แช่ไว้ก่อนสิบห้านาทีแล้วก็ไปต้ม
อ๋อเดี๋ยวทีหลังจะลองทำดู
อืม อืม
ว่ามันจะนิ่มเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยว
อืมอร่อยมากใช่
ปกติเราไม่ชอบกินปลานะ
อ้าวจริงเหรอ
จริงมันคาวเออแต่ของแพทอร่อย
อื ม
แพททำกับข้าวอร่อย
เหมือนแฟนเราเลยแฟนเราก็ไม่ค่อยชอบกินพวกปลา
ถ้ากินได้ก็คือแซลมอนเอาไปทอดเงี้ยท่านท่านนึ่งกินแล้วอุ้ยตายละตก
อืม แฟนเราไม่ชอบกลิ่นคาวจากปลา
ใช่ ใช่แต่อันนี้ไม่มีคาวเลย
อืม
ครับเดี๋ยวคลิปนี้แพทก็ต้องขอตัวไปก่อน
อืม
แต่ก่อนจะไปเราจะมีของขวัญให้แขกรับเชิญ
มีของขวัญให้แขกรับเชิญที่มาออกรายการของเรา
อ่าฮะ
นะจ๊ะ
อ๋อ
ไอ้ยา
เอ๊
น่ารักจัง
น่ารักน่ารักหวานหวานเหมือน
น่ารัก น่ารัก thank you
เหมือนแป๊วไหมหวานหวานเอาไว้
เหมือนเลยน่ารัก
นอนกอดตอนกลางคืน
อ๋อ
อื
เวลา
ม
กลาง
น่ารักมาก
เราว่าไปถึงบ้านนะเสร็จหมาแล้ว
คืนก็จะคิดถึง ให้ให้เต้าดำก็ได้
โดนแย่ง
ให้ดำคนเดียวได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อ๋อเราต้องรักลูกเขาต้องรักเท่ากัน
อ่า thank you จ้า
โดนน้อง หมาแย่งแน่
เออวันนั้นเห็นตุ๊กตาก็จะคิดถึงเรากับธ
น่ารักน่ารัก
ๆอืมอืมอืม
นาสองคน
โอเคได้เลย
อืมสาธุ
ไปละไว้ลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ตอนนี้สาวๆเขาก็จะจิบจิบเล็กๆน้อยๆแล้วก็จะกินแบบสไตล์แพทแล้วตอนนี้
ลุยแล้วลุยแล้ว
จบ
แพทจะลุยแพทจะลุยแล้วตอนนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ
แทบจะลุย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ะ